สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องน้องหยกกินแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราพากัน ไปเที่ยวที่สวนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ประจำจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ พากัน เดินชมวิวบรรยากาศ ในสวนนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ แม่น้องหยกเพิ่งกลับมาจากบิ๊กซีนะคะ พาครอบครัวไปทานข้าวที่บิ๊กซีนะคะ พาเด็กๆไปทานข้าวที่บิ๊กซี ก็เลยแม่น้องหยกบอกพ่อน้องเพลงบอกว่าอยากไปชมวิวที่จุดชมวิวตรงเนี้ย ตรงสวนเฉลิมพระเกียรติเนี่ย เขาก็เลยพามา ก็พาน้องเพลงมาด้วย พาน้องเพลงมาเปิดหูเปิดตา พาเขามาเดินชมสวนชมวิวอากาศลมเย็นๆนะคะ น้องเพลงเขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เป็นพี่สาวของ น้องหยกนะคะ แม่น้องหยกมีลูก2คนนะคะ แต่คนโตเขาจะเดินไม่ได้ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงตั้งแต่กำเนิด
ไปดิน้องพาดิ
จุดชมวิวที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ที่สูงๆนั่นน่ะ พ่อน้องเพลงเขาเคยขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าแม่น้องหยกไม่เคยเห็น มี จุด ที่ให้ทุกคนนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ แม่น้องหยกกับพ่อน้องหยกและครอบครัวพี่เพลงน้องเพลงนะคะ ก็ จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ามานานมากแล้ว ก็ประมาณทุกสิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ ก็จะพาลูกๆมาเปิดหูเปิดตามาทานข้าวนอกบ้าน พาเขาไปเดินเล่นตากอากาศเย็นๆ น้องเพลง พาน้องเพลงเขาได้ออกมาข้างนอกบ้างให้เขาเห็นนั่นเห็นนี่ เขาจะได้ มีความสุข เขาจะได้จิตใจเขาจะได้สดชื่นนะคะ ส่วนวันนี้ก็แม่น้องหยกก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ